วันนี้เรามาอยู่ที่วัดออกปลากระพงนี่ พี่เราปลาติดเบ็ดแล้ว ไปดูกัน สวัสดีพี่ <laughs> เฮ้ยติดเบ็ด มันติดเบ็ด โหตัวใหญ่มากเลย อันนี้ก็จะเป็นบ่อตกปลากระพงนะ มาหลายรอบละมาประมาณ เกือบ 6 รอบอะ เกือบ 10 รอบด้วยซ้ำ โอ้ ก็วันนี้เรามาเช่าเบ็ดลองตกปลาดูนะ ก็ตกปลาได้ แต่ตอนนี้มันกำลังดึงเบ็ดอยู่ ดู
อาจจะเป็นปลาซิวก็ได้มั้ง
ดูโอ้
โอ้
ตัวใหญ่มาก
โห้
โอ
โอ้ยนี่มันวาฬทะเลนี่
มั่ว <laughs> อุ้ย
โอ้โหตัวใหญ่จริงๆ โอ้โห โอ้โหแม่เจ้า
แม่เจ้า
โอ้ตัวเท่าหวานเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อือหือ
โอ้โห
โหเกือบแล้ว
เกือบแล้ว โอ้
เข้าขาพี่เบียร์เลยอ่ะ
ตัวเท่าเบียร์เลย